สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดขุมทรัพย์แจ๊สชวนชื่นความรู้ป .หก แต่ได้จับเงินล้านเป็นอีกหนึ่งตลกดังที่เรียกได้ว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสำหรับแจ๊ส ชวนชื่นหรือแจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กเป็นบุตรคนเล็กสุดในบรรดาบุตรทั้งสิบห้าคนของอุดมทรงแสงเป็นนักแสดงตลกที่มีมุกเด็ดมากมายโดยเฉพาะมุกเลียนแบบบุคคลดังๆเช่นอ่างเถิดเทิงตูนบอดี้สแลมแดกบิ๊กแอสเจ้าตัวจบการศึกษาระดับชั้นประถมที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์และมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่โรงเรียนบางกะปิเพราะติดเพื่อนไม่เข้าเรียนจนถูกไล่ออกทำให้ในเวลาต่อมาช่วยงานในคณะตลกเพราะอยากจะเป็นนักแสดงตลกตามพ่อแม้ผู้เป็นพ่อแม่จะไม่เห็นด้วยก็ตามภายหลังได้ทำรายการบริษัทฮาไม่จำกัดได้รับสมญานามว่าเยลโลเชิญยิ้มเจ้าตัวได้เปิดใจในช่วงหนึ่งของรายการว่าในช่วงวัยรุ่นตนเคยทำตัวเกเรติดเกมไม่ไปเรียนที่โรงเรียนและด้วยความอยากรู้อยากลองก็ทำให้ตนหลงไปลองเสพตามคำชวนของรุ่นพี่จนเมาไม่รู้เรื่องถึงขนาดที่ว่ากลับบ้านมายังไม่ทราบเพราะเมาอยู่จนทางบ้านทราบเรื่องแม่ก็ต่อว่าถึงขั้นไล่ออกจากบ้านพ่อก็มีเรียกมาคุยและสั่งสอนตนจึงบอกพ่อแม่ไปว่าไม่อยากเรียนแล้วเพราะอยากเล่นตลกวันนั้นเลยเป็นวันที่เริ่มเข้าวงการตลกตอนที่เปิดใจคุยกับทางบ้านตนจำอะไรไม่ได้เลยเพราะฤทธิ์ยาแต่ภายหลังก็มีคนเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรถึงได้รู้จากอดีตทำตัวเกเรมีความรู้ติดตัวแค่ป .หก ปัจจุบันแจ๊สสามารถก่อร่างสร้างตัวจากอาชีพที่เขารักจนสามารถสร้างออฟฟิศราคาสิบกว่าล้านได้จากการสืบค้นข้อมูลทางธุรกิจพบว่าแจ๊สชวนชื่นปรากฏชื่อเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นบริษัทเอกชนสองแห่งได้แก่หนึ่งบริษัทไอแจ๊สจำกัดมีรายได้รวม ยี่สิบล้านสามแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยสอง บาทหนึ่งสตางค์สองบริษัทไอแจ๊สคุณแจงจำกัดมีรายได้รวม สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหกร้อยสิบสาม บาทหกสตางค์นับรวมเฉพาะรายได้บริษัททั้งสองแห่งกว่า ยี่สิบสี่ ล้านทั้งนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแจ๊ส ชวนชื่นได้รับการยอมรับว่าเป็นดาราตลกนักร้องระดับซุปตาของเมืองไทยมีผลงานสร้างชื่อมากมายแต่มีอุปนิสัยเกรงใจภรรยาอย่างมากหลังจากขยันทำงานเก็บตังค์สร้างบ้านใหม่ให้กับครอบครัวในที่สุดแจ๊ส ชวนชื่นก็ทำตามความฝันสำเร็จมีบ้านหลังโตเป็นของตัวเองพร้อมจ่ายครบถึง ยี่สิบ ล้านไม่มีหนี้ให้กังวลมีความสุขและน่าภูมิใจสุดๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ทรีสเวท ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ